จบตอน ตอนที่4ไอ้โง่ทั้งสองคน บาดเจ็บสาหัสมากครับมากัวเฉียงพูดขึ้นพร้อมกับหยิบผลตรวจในกระเป๋อายื่นให้ต่อหน้าจางเทียนเหอ จางเทียนเหอรับผลตรวจมาพลางเดินไปด้วยดูไปด้วยยิ่งเขาดู มากเท่าไรสีหน้าของเขายิ่งตึงเครียดมากเท่านั้นคิดไม่ถึงเลยว่า หลินโม่โม่จะได้รับบาดเจ็บสาหัสได้มากถึงเพียงนี้และแม้ว่า เขาจะลงมือผ่าตัดเองก็ยังมีโอกาสประสบความสำเร็จเพียง 20% หรือบางทีอาจจะไม่ถึงเลยแต่ว่าเมื่อกี้ดันไปพูดโอ้อวดเอาไว้แถมบ้านก็ยังรับมาเรียบร้อย แล้วหากตอนนี้เขายอมรับว่าเขาไม่แน่ใจมีหวังเขาจะต้องอับอายขายหน้ามากและในอนาคตเขาคงไม่มีที่ยืนในเมืองเจียง นานอีกเลยขณะที่พูดคุยกันพวกเขาได้เดินมาถึงที่หน้าประตูห้องฉุกเฉิน มากัวเฉียงพยายามที่จะใช้โอกาสนี้ฟ้องอีกครั้งแต่กลับเห็น ประตูห้องผ่าตัดฉุกเฉินเปิดอยู่ฉินห้าวตรงกำลังหยอกล้อกับ เด็กผู้หญิงหน้าตาสวยคนหนึ่งอยู่ที่หน้าประตูด้วยสีหน้าผ่อน คลายดูสบายๆวินอฉังเจียงสีหน้าเงียบขรึมมองไปที่มากัวเฉียง มากัวเฉียงเองก็สงสัยว่าห้องผ่าตัดเปิดอย่างไรเพื่อที่จะพิสูจน์ ว่าเขาไม่ได้โกหกเขาจึงพุ่งเข้าไปและตะโกนว่าฉินห้าวตรงเธอ เป็นแค่นักศึกษาแพทย์ใครให้สิทธิ์เธอผ่าตัดให้ผู้ป่วยตอนแรกอาจารย์ของฉันสามารถช่วยคุณหลินได้อยู่แล้วตอนนี้เป็นเพราะ เธอทำวุ่นวายอาการของคุณหลินเลยสาหัสขึ้นขนาดอาจารย์ ของฉันยังเริ่มไม่แน่ใจแล้วเป้าหมายในการพูดครั้งนี้ของเขาคือเพื่อเพิ่มโทษให้กับฉินห้าว ตรงจางเทียนเหอได้ฟังดังนั้นในใจเกิดความพอใจเป็นอย่างมาก แต่สีหน้าภายนอกแสดงออกว่าไม่มีความสุขผู้อำนวยการวินอ ครับการจัดการที่โรงพยาบาลของพวกคุณวุ่นวายเกิดไปแบบนี้ ผมจะรับมือกับเรื่องนี้ได้อย่างไรวินอฉางเจียงที่โกรธมานานแล้วจึงรีบพูดขึ้นด้วยน้ำเสียงอันเย็น ชาว่านักศึกษาแพทย์คนหนึ่งที่ทำอะไรโดยไม่เกรงกลัวต่อ กฎหมายไม่มีคุณสมบัติอาจารย์หมอแต่กลับทำการผ่าตัดให้คนไข้ตอนนี้เธอถูกไล่ออกแล้ว นี่คือผลลัพธ์ที่ฉินห้าวตรงคาดการไว้นานแล้วในเวลานี้เขา สนใจตำแหน่งงอนักศึกษาแพทย์ที่ไหนกันสิ่งสำคัญคือเขา ช่วยชีวิตหลินโม่โม่ไว้ได้และพบลูกสาวของเขาแล้ว ผมไปได้แต่ผมรักษาคุณหลินไว้ได้แล้วเข็มเงินที่ฝังอยู่บน ร่างกายของเธอห้ามดึงออกก่อนรุ่งสางเด็ดขาดตอนที่พูดเขา ไม่ได้เหลียวมองวินอฉางเจียงเลยสักนิดเอาแต่จ้องมองถังๆด้วย ความรักตลอดเวลา พูดจาไร้สาระ จางเทียนเหอพูดขึ้นด้วยน้ำเสียงเย็นชาเขาเพิ่งจะดูผลตรวจมาจึง ไม่เชื่อว่าจะรักษาอาการบาดเจ็บสาหัสเช่นนี้ได้เขาจึงไม่สนใจ คำพูดของนักศึกษาแพทย์คนนี้แน่นอนว่าหลินจือเยวียนไม่เชื่อเช่นกันเขาไม่เข้าใจว่า หลานสาวของเขาทำไมสนิทคุ้นเคยกับนักศึกษาแพทย์ได้เช่นนี้ แต่ตอนนี้เขาไม่มีเวลาสนใจเรื่องพวกนี้เขาจึงพูดอย่างเร่งด่วน ว่าอาจารย์หมอจางไม่ต้องเสียเวลาแล้วรีบรักษาลูกสาวผม เถอะพอได้ยินว่าคนเหล่านี้จะรักษาหมาเมาแม่หนูน้อยจึงพูดขึ้นด้วย น้ำเสียงเล็กๆว่าคุณปู่คะอาการบาดเจ็บของหมาเมาได้รับการ รักษาจากคุณอาหมอเทวดาแล้ววันพรุ่งนี้ก็จะตื่นไปส่งหนูที่ โรงเรียนอนุบาลได้แล้วค่ะอย่างไรก็ตามหลินจือเยวียนไม่เชื่อคำพูดของถังถังนึกว่าเป็น คำพูดที่อันปี้หรูใช้ปลอบโยนเด็กน้อยจึงเดินนำจางเทียนเหอเข้าไปในห้องฉุกเฉินมากัวเฉียงเดินตามไปด้วยเช่นกันอันปี้หรู ต้องการอธิบายให้หลินจือเยวียนฟังแต่เธอไม่สามารถหาโอกาส พูดได้เลยคุณอาหมอเทวดาครับพวกเขาไม่เชื่อคำพูดของถังถังแม่หนู น้อยเบ้ปากของเธอด้วยความเสียใจสีหน้าดูเศร้าสร้อยราวกับว่า เธอพร้อมจะร้องไห้ได้ทุกเมื่อ ฉินห้าวตรงรีบปลอบใจเธอถังถังอย่าเสียใจไปเลยนะพวกเขา ไม่เชื่อถังถังเพราะพวกเขาเป็นคนโง่คุณปู่ไม่ใช่คนโง่แม่หนูน้อยพูดขึ้นดูเหมือนว่าเธอจะรักหลินจือเยวียนมาก ใช่แล้วคุณปู่ไม่ใช่คนโง่แต่เขาถูกคนโง่หลอกคนที่หนูเห็น เมื่อกี้นี้เป็นคนที่โง่มากตอนนี้มีคนแก่โง่เพิ่มเข้ามาอีกหนึ่งคน แล้วฮ่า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 คนโง่มากกับคนแก่จอมโง่คนโง่สองคนตลกจัง เลยค่ะ แม่หนูน้อยมีความสุขขึ้นในทันที คุณอาหมอเทวดาคะถังถังหิวคุณอาช่วยพาหนูไปกินอะไร อร่อยอร่อยได้ไหมแม่หนูน้อยเพิ่งกลับมาจากโรงเรียนอนุบาลและยังไม่ได้กินข้าว เธอจึงหิวเป็นธรรมดา หิวแล้วสินะงั้นตอนนี้อาจะพาหนูไปซื้ออาหารอร่อย เย้เย้ดีเลยค่ะดีเลยถังถังจะได้กินของอร่อยอร่อย แม้ว่าฉินห้าวตงอยากจะอยู่กับลูกสาวของเขาเพียงลำพังแต่เขารู้ ว่าในสถานการณ์แบบนี้มันเป็นไปไม่ได้เขาจึงหันไปพูดกับอัน ปี้หรูว่าพวกเราไปด้วยกันเถอะแน่นอนว่าอันปี้หรูไม่วางใจให้ถังถังอยู่กับฉินห้าวตงเพียงลำพัง เธอจึงตามเขาไปที่ร้านสะดวกซื้อฝั่งตรงข้ามโดยมีบอดี้การ์ด สองคนอยู่ข้างหลังเธอในห้องผ่าตัดฉุกเฉินหลินจือเยวียนและคนอื่นๆมองหลินโม่ โม่ที่นอนอยู่บนเตียงคนไข้ด้วยสีหน้าตกตะลึง ถึงแม้ว่าเธอยังนอนสลบอยู่เหมือนเดิมแต่ใบหน้าเธอดูมีเลือด ฝาดและสงบดูไม่เหมือนคนไข้ที่บาดเจ็บสาหัสเลยสักนิด จางเทียนเหอผู้ได้รับสมญานามว่าเป็นปรมาจารย์ด้านการแพทย์แห่งเจียงหนานได้คลุกคลีอยู่กับทั้งการแพทย์แผนจีนและ การแพทย์ตะวันตกเขามองไปยังเครื่องวัดชีพจรที่อยู่ด้านข้าง ก่อนจากนั้นจึงจับชีพจรของหลินโม่โม่แล้วคิดในใจว่านี่มัน คนป่วยตรงไหนไม่ได้บาดเจ็บสาหัสสักหน่อยเมื่อเห็นอาการของหลินโม่โม่หลินจือเยวียนรู้สึกโล่งใจขึ้นมา เล็กน้อยแต่ก็ยังถามว่าอาจารย์หมอจางลูกสาวของผมเป็น อย่างไรบ้าง จางเทียนเหอกล่าวว่าเครื่องวัดชีพจรของทางโรงพยาบาลอาจมี ปัญหาขัดข้องอาการของคุณหลินไม่ได้สาหัสอะไรผมจะจ่าย ยาให้เธออีก 2-3 วันน่าจะหายดีแล้ว ฟังจางเทียนเหอพูดเช่นนี้หลินจือเยวียนจึงโล่งใจไปมาก ในเวลานี้หมากัวเฉียงเห็นเข็มเงินที่ช่วงท้องของหลินโม่โม่จึง หันไปพูดกับจางเทียนเหออาจารย์ครับนี่ต้องเป็นเข็มเงินที่ หมอนั่นมันพูดถึงแน่ๆน่าตลกสิ้นดีที่นักศึกษาแพทย์ที่ไม่รู้เรื่อง รู้ราวอะไรจะกล้าสอนอาจารย์ว่าควรต้องรักษาคนไข้อย่างไรไม่รู้ว่าหมอนั่นไปเอาความกล้ามาจากไหน จางเทียนเหอจึงพูดขึ้นว่าก็แค่พวกที่แกล้งทำเป็นว่าตัวเองเก่ง และคุณหลินไม่ได้บาดเจ็บสาหัสอะไรตั้งแต่แรกอยู่แล้วดึง มันออกมาหลินจือเยวียนเป็นนักธุรกิจที่เฉลียวฉลาดมากดูเหมือนเขาจะ สังเกตเห็นอะไรบางอย่างเข้าจึงพูดขึ้นว่าอาจารย์หมอจางเข็ม เล่มนี้มันไม่มีผลกระทบอะไรหรอกเราปล่อยให้มันฝังอยู่ที่นั่น เถอะมากัวเฉียงเพิ่งจะถูกฉินห้าวตงทำให้ตกใจกลัวจนเกือบจะฉี่ราด ในใจเขาเต็มไปด้วยความเกลียดชังเกลียดจนไม่อยากจะไว้หน้า ฉินห้าวตงเขาจึงพูดขึ้นว่าคุณหลินครับอาจารย์ของผมพูดไป แล้วว่านักศึกษาแพทย์คนนี้แกล้งทำเป็นว่าตัวเองเก่งคุณอย่าไป เชื่อคำพูดเขาเด็ดขาดนะครับ หลินจือเยวียนไม่รู้จะพูดอะไรดีสุดท้ายแล้วทางฝั่งนี้ ก็เป็นอาจารย์หมอที่มีชื่อเสียงส่วนฝั่งนั้นเป็นเพียงนักศึกษา แพทย์ธรรมดาคนหนึ่งที่ไม่เป็นที่รู้จักพอเอาทั้งสองคนมา เปรียบเทียบกันเขาเลือกที่จะเชื่อจางเทียนเหอมากกว่ามากัวเฉียงเดินไปดึงเข็มออกด้วยสีหน้าเต็มไปด้วยรอยยิ้มแห่ง ความพอใจในใจของเขามีความสุขมากเป็นแค่นักศึกษาแพทย์ แต่อยากจะทำอวดเบ่งฉันไม่ยอมหอรอกอ แต่พอเขาเพิ่งจะดึงมือกลับเห็นเพียงสีหน้าของหลินโม่โม่ซีดลง ไปในทันทีเครื่องวัดชีพจรที่อยู่ด้านข้างส่งเสียงเตือนดังลั่น มากัวเฉียงตกใจมากเป็นแบบนี้ได้อย่างไรกันไอ้บ้าแกทำอะไรหลินจือเยวียนคว้าคอเสื้อของมากัวเฉียงและพูดตะโกนขึ้น ด้วยความโกรธคุณหลินครับปล่อยผมก่อนมากัวเฉียงหันไปมองจางเทียน เหอด้วยความหวาดกลัวอะ อาจารย์ครับรีบหาวิธีสิครับจางเทียนเหอรีบวิ่งไปข้างหน้าเพื่อจับชีพจรให้หลินโม่โม่เป็น ครั้งที่สองในครั้งนี้เขาขมวดคิ้วแน่นขึ้นเพราะชีพจรตอนแรกที่ ยังดูนิ่งสงบในเวลานี้กลับยุ่งเหยิงไปหมดเธอสามารถตายได้ทุก เมื่อยิ่งไปกว่านั้นเขามองไม่ออกว่าปัญหาที่ทำให้เธออยู่ในขั้น วิกฤตนี้คือจุดไหนจางเทียนเหอสรุปแล้วมันเกิดอะไรขึ้นเมื่อเห็นลูกสาวของเขากำลังจะตายหลินจือเยวียนก็ดูโกรธเคือง ราวกับราชสีห์ขู่คำราม จางเทียนเหอพูดสาเหตุไม่ได้จึงขมวดคิ้วมองไปที่ มากัวเฉียงแล้วตะคอกเธอทำบ้าอะไรของเธอ อาจารย์จะมาโทษผมก็ไม่ได้นะก็อาจารย์ให้ผมดึงเข็ม ออกมามากัวเฉียงพูดอย่างหวาดกลัว จางเทียนเหอตบหน้ามากัวเฉียงอย่างแรงแล้วด่าไอ้บ้ายังจะ กล้าต่อปากต่อคำกับอาจารย์อีกเมื่อกี้ฉันลองวิชาการแพทย์ของ เธอคิดไม่ถึงเลยว่าเธอจะดึงเข็มออกมาก่อนที่ฉันจะได้พูดอะไร ต่อความรู้ระดับนี้ของเธอยังไม่มีคุณสมบัติที่จะเป็นหมอเลย ด้วยซ้ำมากัวเฉียงตกใจมากเขาเข้าใจทันทีว่าไอ้หมอนี่ไม่ต้องการ รับผิดชอบเขากำลังใช้กลอุบายเพื่อขายผ้าเอาหน้ารอดดังนั้น มากัวเฉียงจึงไม่นึกถึงความเป็นอาจารย์ความเป็นศิษย์กันอีก แล้วเขาพูดตะโกนขึ้นนี่เมื่อกี้เห็นได้ชัดว่าคุณให้ผมดึงมันออกทำไมถึงมาโทษผมซะละไอ้คนทรยศเมื่อเห็นคนสองคนนี้ทะเลาะกันอย่างไม่มีที่สิ้นสุดและหลบเลี่ยง ความรับผิดชอบหลินจือเยวียนเริ่มชักจะอยากฆ่าพวกเขาทิ้งเขา เข้าใจแล้วว่าชายหนุ่มคนเมื่อที่ช่วยชีวิตลูกสาวของเขาไว้ และ ตอนนี้คนโง่สองคนนี้ได้ทำลายทุกสิ่ง หุบปาก ถ้ามีอะไรเกิดขึ้นกับลูกสาวของฉัน วันนี้คุณทั้งคู่ต้อง ถูกฝังไปกับเธอด้วย จางเทียนเหอกลัวจนตัวสั่นหลายปีที่ผ่านมานี้เขาได้ช่วยชีวิต เจ้าหน้าที่ระดับสูงมามากมายและมีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับ เจ้าหน้าที่ชั้นสูงในเมืองเจียงหนาน อย่างไรก็ตามสิ่งเหล่านี้ ไม่ได้อยู่ในสายตาของหลินชื่อกรุ๊ปเลย การที่หลินจือเยวียนอยากจะฆ่าเขามันง่ายเหมือนการฆ่าไก่ มากัวเฉียงตระหนักได้ถึงหายนะที่กำลังจะเกิดขึ้น จึงพูดขึ้น ด้วยความกลัวว่า งั้นผมจะเอาเข็มเสียบไปอีกครั้งดีไหม ครับหลินจือเยวียนตบหน้าเขาอีกฉาดใหญ่ แกรู้หรอว่าจะเสียบไว้ ตรงไหน ถึงแม้ว่าเขาไม่เข้าใจวิชาทางการแพทย์ แต่เขาก็รู้ว่าเข็มนี้ไม่ สามารถเสียบปอแบบสุ่มๆได้ ในเวลานี้วินอฉางเจียงดึงหลินจือเยวียนออกไปแล้วพูดโน้มน้าว เขาว่าคุณหลินครับคุณควรสงบลงสักหน่อยตอนนี้สิ่งที่ เร่งด่วนที่สุดคือการช่วยชีวิตคุณหลินนะครับหลินจือเยวียนเตะมากัวเฉียงออกไปให้พ้นทางแล้วพูดอย่าง ดุเดือดว่าคนไร้ประโยชน์สองคนนี้ไม่สามารถทำอะไรได้เลย เราจะช่วยเธอได้อย่างไร พวกเขาทำไม่ได้แต่มีคนทำได้ไปตามมาหาตัวนักศึกษาแพทย์ คนเมื่อกี้กลับมาเขาต้องมีวิธี วินอฉางเจียงมองดูเหตุการณ์อยู่ข้างๆอย่างเงียบๆในฐานะ ผู้อำนวยการโรงพยาบาลเขายังมีวิสัยทัศน์พื้นฐานเขาเข้าใจแล้ว ว่าเกิดอะไรขึ้นตอนนี้ถ้ายังอยากจะช่วยหลินโม่โม่อีกครั้งทำให้ แค่เชิญฉินห้าวตรงกลับมาไม่มีวิธีอื่นที่ดีไปกว่านี้แล้วหลินจือเยวียนคิดเช่นนี้เหมือนกันเขาจึงรีบพูดขึ้นว่าใช่ ใช่ ผมจะส่งคนไปตามเขากลับมาเดี๋ยวนี้ มากัวเฉียงก้าวไปข้างหน้าแล้วพูดขึ้นว่าผมไปเองผมจะไป เชิญเขากลับมาเองครับ ไม่ทันรอให้หลินจือเยวียนพูดอะไรเขารีบหมุนตัววิ่งออกไป ทันที เขาไม่ได้โง่เขาไม่คิดว่าเมื่อกี้หลินจือเยวียนกำลังล้อเล่นอยู่ถ้า หลินโมโม่เสียชีวิตจริงขึ้นมาจางเทียนเหอมีเครือข่ายมากมายในเมืองเจียงหนานซึ่งอาจช่วยชีวิตเขาไว้ได้แต่เขาไม่มีอะไรเลย มีแค่จุดจบเท่านั้นตอนนี้ถ้ายังอยากมีชีวิตอยู่ต่อการเชิญฉินห้าว ตรงกลับมาเป็นโอกาสเดียวที่เขาจะมีชีวิตอยู่รอด ฉินห้าวตรงอุ้มถังถังเดินไปที่ร้านสะดวกซื้อฝั่งตรงข้ามพร้อมกับ อันปี้หรูเพื่อซื้อขนมขบเคี้ยวพอพวกเขาเพิ่งเดินมาถึงประตู โรงพยาบาลเจียงหนานพวกเขาก็เห็นมากัวเฉียงวิ่งมาหาพวก เขาอย่างรวดเร็ว เสี่ยวฉินฉันผิดไปแล้วเป็นเพราะฉันมันต้าสุนัขมองแต่ที่ต่ำๆฉันมันคนอ่อนหัดไม่เอาไหนและฉันไม่ควรอิจฉาทักษะ การแพทย์ของเธอโปรดช่วยฉันด้วยเถอะมากัวเฉียงก้มลงคุกเข่าต่อหน้าฉินห้าวตงเขาตบตัวเองและ ขอร้องฉินห้าวตงอย่างน่าสงสาร เมื่อเผชิญหน้ากับอันตรายที่อาจฆ่าชีวิตของเขาได้เขาไม่สนใจ หน้าตาของเขาแล้วเขากลัวแค่ฉินห้าวตงไม่ไปรักษาหลินโม่โม่ อีกอย่างเวลามันเร่งด่วนเกินไปดังนั้นเขาจึงมาคุกเข่าขอร้อง เกิดอะไรขึ้นทำไมถึงไม่เห็นมาสักพักแล้วหรือว่าจิตของคนนี้ เกิดปัญหา ฉินห้าวตงและอันปี้หรูต่างก็มองมากัวเฉียงที่ตบตัวเองด้วย ความประหลาดใจแม่หนูน้อยกอดคอฉินห้าวตงด้วยความกังวล ดูแล้วเหมือนเธอจะเริ่มกลัวคุณอาหมอเทวดาคะคนโง่เขากำลังทำอะไรคะเขาบ้าไปแล้ว หรอคะจบตอนที่5การแก้แค้นที่ล้มเหลวเสี่ยวฉินเธอรีบกลับไปดูอาการคุณหลินเร็วเร็วเข้าไม่งั้นจะ สายเกินไปมากัวเฉียงกล่าวด้วยน้ำเสียงที่ร้อนรนอนาคตและชีวิตของเขา อยู่ในกำมือเขาดังนั้นเขาจำเป็นต้องรีบเร่งหน่อย คุณกำลังพูดอะไรนะฉินห้าวตงถามคุณหลินอาการไม่ดีเธออยู่ในขีดอันตรายกลับไปช่วยเธอ ด้วยตอนนี้ได้โปรด เป็นไปได้ยังไงคุณทำอะไรเธอฉินห้าวตงถามด้วยน้ำเสียงที่เยือกเย็นเขารู้สถานการณ์ของหลิน โม่โม่เป็นอย่างดีตราบใดที่เข็มเงินยังปักอยู่ที่ร่างของเธออาการ ของเธอก็จะไม่เป็นอะไร อย่าโทษฉันนะจางเทียนเหอบอกให้ฉันดึงเข็มนั่นออกไอ้ระยำเอ๋ยอัญญประกาศเดียวก่อนที่มากัวเฉียงจะพูดจบฉินห้าวตงก็ถีบเน้นๆไปที่ท้องของ เขาทำให้เขาลอยกระเด็นออกไปมากัวเฉียงถูกเตะลอยสูง เหมือนกับลูกบอลจากนั้นตกลงไปในแปลงดอกไม้ห่างออกไป7 หรือ 8 เมตร คนโง่กำลังบินเตะลูกบอลนี่น่าสนุกจังเลย ทั้งปรบมือด้วยความตื่นเต้น พอรู้ว่าหลินโม่โม่กำลังตกอยู่ในอันตรายฉินห้าวตงไม่สนใจ เรื่องอื่นเขารีบส่งถังๆให้กับอันปี้หรูทันทีและรีบมุ่งหน้าไปยัง ห้องฉุกเฉินเหลือไว้เพียงแต่เงาของเขา โอ้พระเจ้าทำไมเขาช่างเร็วขนาดนี้ อันปี้หรูจ้องมองความเร็วของฉินห้าวตงและตระหนักได้ว่าชาย หนุ่มคนนั้นไม่ใช่ชายหนุ่มธรรมดาธรรมดาเธอจึงอุ้มถังๆรีบตามเขา ไป พอเห็นอาการของหลินโม่โม่แย่ลงเรื่อยๆหลินจือเยวียนกังวล เดินไปเดินมาราวกับมดที่อยู่บนอิฐปูนที่ร้อนเดือด เมื่อเขาเห็นฉินห้าวตงอยู่ที่ประตูเขารีบวิ่งไปหาราวกับว่าเขา เห็นคนที่ช่วยชีวิตแล้วคุณหมอฉินมันเป็นความผิดของผม เองได้โปรดช่วยลูกสาวของผมด้วยเถอะไม่ว่าคุณต้องการอะไร ผมจะ อย่ากังวลไปเลยประธานหลินมีผมอยู่ไม่เป็นไรอย่างแน่นอน ก่อนที่หลินจือเยวียนจะพูดอะไรมากไปกว่านี้ฉินห้าวตงเดินไป ที่เตียงของหลินโม่โม่หลินจือเยวียนประหลาดใจเล็กน้อยเขาเคยคิดว่าฉินห้าวตงจะ ร้องขอราคาที่สูงมากๆก่อนที่จะยอมรับคำขอของเขาอย่างไรก็ตามฉินห้าวตงไม่ได้ขออะไรจากเขาสักอย่างเลย ออกไปไกลๆ ฉินห้าวตงผลักจางเทียนเหอออกไปคนที่กำลังเดินรอบๆเตียง ของหลินโม่โม่เขาไม่มีความกรุณาต่อชายที่เกือบทำให้แม่ของ ลูกของเขาต้องตาย จางเทียนเหอเคยถูกนับถือมาโดยตลอดในนามของผู้เชี่ยวชาญ จางไม่ว่าเขาจะไปที่ไหนผู้คนก็จะต้อนรับด้วยรอยยิ้มและ แสดงความนับถือต่อเขาเขาไม่เคยถูกปฏิบัติเช่นนี้มาก่อนแต่ เขาก็ไม่กล้าพูดขัดอะไรแล้วกับสถานการณ์นี้ ฉินห้าวตงไม่แม้แต่จะมองเขาเขารู้สึกถึงชีพจรของหลินโม่โม่ นำเข็มจำนวนหนึ่งออกมาและปักมันเข้าไปที่อกของหลินโม่โม่ จำนวนนับโหลพูดไปแล้วจะว่ามันช่างน่ามหัศจรรย์แผลของหลินโม่โม่เริ่ม ประสานตัวอย่างรวดเร็วหลังจากที่ฉินห้าวตงปักเข็มลงที่ร่างกายของเธอเครื่องตรวจวัดที่อยู่ใกล้ๆหยุดส่งเสียงเตือน จางเทียนเหอวินอฉางเจียงและหลินจือเยวียนทุกคนต่างอ้าปาก ค้างด้วยความประหลาดใจหากพวกเขาไม่เห็นกับตาตัวเองพวก เขาคงไม่เชื่อว่าจะมีทักษะทางการแพทย์ที่วิเศษเช่นนี้อยู่บนโลก เสร็จแล้วเธอไม่เป็นไรแล้วตอนนี้ฉินห้าวตงรู้ว่าต้องมีใคร อยากจะพูดดังนั้นเขาโบกมือและกล่าวว่าออกไปคุยกับข้าง นอกคุณหลินต้องการการพักผ่อนพวกเขาออกจากห้องไปพร้อมกันหลังจากเดินออกไปข้างนอก แล้วหลินจือเยวียนจับมือของฉินห้าวตงและพูดด้วยความ ซาบซึ้งพร้อมกับน้ำตาคุณหมอฉินขอบคุณครับผมซาบซึ้ง กับสิ่งที่คุณทำจริงๆไม่เป็นไรครับคุณหลินนั่นคือสิ่งที่ผมควรจะทำฉินห้าวตง ตอบ หลินจือเยวียนไม่รู้ความหมายลึกซึ้งของคำพูดฉินห้าวตงดังนั้น เขาจึงพูดมันออกไปอีกครั้งโม่โม่เป็นลูกสาวเพียงคนเดียว ของผมการช่วยชีวิตเธอก็เหมือนกับการช่วยครอบครัวทั้งหมด ของผมฉินห้าวตงตอบกลับแม้ว่าตอนนี้อาการของคุณหลินจะคงตัว แล้วแต่เพื่อเป็นการยับยั้งไม่ให้เกิดเรื่องไม่คาดคิดขึ้นโปรด อนุญาตให้ผมอยู่ที่นี่เพื่อดูแลเธอคืนนี้ด้วยคุณจะยินยอมไหม มันจะดีมากเลยถ้าคุณอยากจะทำเช่นนั้นขอบคุณมากครับ หลินจือเยวียนรู้สึกกังวลความปลอดภัยของลูกสาวของเขาจึง กำลังคิดที่จะขอความช่วยเหลือจากฉินห้าวตงเขาไม่คาดคิดว่า ฉินห้าวตงจะเสนอเช่นนั้นคุณหมอฉินนี่คือกุญแจบ้านพักเลขที่6ของชุมชนหรูวานับ แต่นี้ไปบ้านพักนี้เป็นของคุณขณะที่กำลังพูดหลินจือเยวียนยื่นพวงกุญแจให้กับฉินห้าวตง ฉินห้าวตงรับมันโดยไม่มีความเกรงใจใดๆแล้วยัดมันเข้าไปใน กระเป๋าของเขามหาเทพแห่งพงไพรเป็นบุคคลที่มีความแตกต่าง ในโลกเซียนจะมีบางคนที่ให้เขาทั้งเมืองเพียงเพื่อจะให้เขารักษา ให้ดังนั้นบ้านหลังเดียวไม่ใช่สิ่งที่ใหญ่อะไรในสายตาของเขา จางเทียนเหอได้สติจากความประหลาดใจในทักษะการแพทย์ สุดวิเศษของฉินห้าวตงเขายิ้มด้วยรอยยิ้มประจบประแจงและ เดินไปที่ฉินห้าวตงแล้วพูดว่าคุณฉินหมอแก่อย่างผมจาง เทียนเหอยินดีที่จะนับถือคุณในฐานะอาจารย์หากคุณจะสอน ทักษะทางการแพทย์นั่นให้ผมจากสิ่งที่เขาเพิ่งได้เห็นไปเขาสามารถบอกได้เลยว่าทักษะของ ฉินห้าวตงนั้นดีกว่าของเขามากถ้าเขาสามารถทำทักษะเช่นนี้ได้ เขาก็จะสามารถได้รับสิ่งไหนก็ได้ที่เขาต้องการไม่เพียงแต่เมือง เจียงหนานแต่กระทั่งจังหวัดเจียงหนานทั้งหมดก็ยังได้ ชายคนนี้เห็นแต่ผลประโยชน์เป็นใหญ่ตราบใดที่เขาได้ผล ประโยชน์มามากพอเขาก็จะข่มใครก็ได้สำหรับเหตุผลนี้แล้ว เขาจึงมีความคิดที่จะให้ฉินห้าวตงเป็นอาจารย์ของเขาดังที่เขา ได้เห็นมันแล้วเขาเป็นคนที่มีชื่อเสียงในเมืองนี้และเขาลดค่าตัวเองเพื่อจะทำเช่นนั้นดังนั้นฉินห้าวตงต้องรับข้อเสนอเขา อย่างแน่นอน อย่างไรก็ตามด้วยความประหลาดใจของเขาฉินห้าวตงไม่แม้แต่ จะมองไปที่เขาแถมยังหันหน้าไปอีกทางหนึ่ง คุณอาหมอเทวดาอุ้มหนูหน่อยทั้งตะเกียกตะกายในอ้อมแขนของอันปี้หรูต้องการที่จะให้ ฉินห้าวตงอุ้มเธอเมื่อพวกเขาเดินไปที่นั่นกันได้เห็นลูกสาว ของเขาฉินห้าวตงแสดงออกด้วยความอ่อนโยนและอุ้มเธอไว้ ในอ้อมกอดของเขา ท่าทางของจางเทียนเหอเปลี่ยนไปทันทีเขาระงับความโกรธ ของเขาและพูดออกมาคุณฉินหากคุณสอนทักษะทางการ แพทย์ของคุณให้กับผมคนจำนวนมากก็จะสามารถถูกรักษาไว้ ได้ด้วยสถานะของผมตอนนี้มันจะไม่ทำให้คุณเสื่อมเสีย แน่นอนแอร์ละมันก็จะหมายความว่าจะช่วยให้คุณได้บ้านมาหลายหลัง ใช่ไหมลินจือเยวียนตอบกลับไปอย่างเยือกเย็นผู้เชี่ยวชาญจางที่ไม่มี ความสามารถและโลภคนนี้ทำให้เขาผิดหวังและขยะแขยงมาก ฉินห้าวตงยิ้มด้วยรอยยิ้มที่เยือกเย็นผมครอบครองทักษะนี้ก็ จริงแต่ผมไม่ต้องการที่จะสอนคุณคุณจะทำไมจางเทียนเหอตะโกนด้วยความเดือดดาลแกทำไมถึงเป็นแบบ นี้แกกำลังทำความอัปยศต่อทักษะของแกแบบนี้มันไม่ ถูกต้องอะไรที่คุณคิดว่าถูกงั้นเหรอฉินห้าวตงถามด้วยท่าทางที่แสดงความหมายอย่างล้นเหลือเพราะว่าฉันได้ลดค่าตัวเองโดยการขอให้แกมาเป็นอาจารย์ ให้กับฉันแกควรสอนฉันทุกอย่างเพื่อให้ฉันได้เป็นผู้เชี่ยวชาญ และทำให้ฉันสามารถรักษาคนได้มากขึ้น พอเห็นชายที่ไม่รู้จักพอคนนี้ฉินห้าวตงพอที่จะเข้าใจอะไร บางอย่างแบบนี้เรียกว่าคนโลภไม่รู้จักพอเป็นชายที่คิดแต่จะทำ เรื่องไม่ดีหวังผลประโยชน์เขาจึงตะคอกกลับไปใส่หัวไป ซะอัญญประกาศเดี่ยวหลังจากที่ตะโกนออกไปเขาเล็งเตะจางเทียนเหอกลิ้งออกไป ตามทางเดินที่ยาวเหมือนกับลูกบอลดีจังเลยดีจังเลยคนแก่โง่เง่ากำลังบินอีกแล้วคุณอาหมอเทวดาเท่สุดๆไปเลยทั้งรู้สึกตื่นเต้นอีกครั้งเธอปรบมือของเธอแล้วพูดด้วยน้ำเสียง พึมพำเล่นเตะบอลนี่น่าสนุกจังเลยทั้งอยากเห็นอีก ฉินห้าวตงรู้สึกเศร้าเล็กๆลูกสาวสุดน่ารักของเขาดูเหมือนจะ ชอบความรุนแรงนะอย่างไรก็ตามเขายังคงคิดว่าเขาควรทำให้ เธอพอใจกับสิ่งที่เธอได้ขอไป ในเวลานี้พอดีกับที่หมากัวเฉียงวิ่งไปที่พวกเขาด้วยฝุ่นตลบอบอวนและร่างกายมอมแมมแว่นของเขายื่นออกมาจากหัวแต่ ก่อนที่เขาจะพูดอะไรออกมาฝ่าเท้าขนาดใหญ่ปรากฏขึ้น ตรงหน้าเขาเขาก็ถูกเตะจนลอยไปไกลขณะที่จางเทียนเหอยืนขึ้นเขาล้มลงอีกครั้งด้วยร่างกายของ หมากัวเฉียงที่ลอยมากระทบกับเขาทั้งสองกลิ้งลงกับพื้นราวกับ น้ำเต้า สนุกจังเลยสนุกจังเลยคนโง่บินไปอีกแล้วนี่ตลกจริงๆทั้งหัวเราะคิกคักออกมาในเวลานี้วินอฉางเจียงก็เข้ามาหาฉินห้าวตงและพูดว่าเสี่ยวฉิน คุณอยากจะมาทำงานที่โรงพยาบาลของเราไหมตราบใดที่คุณตอบตกลงคุณจะเป็นหมอประจำของเราทันทีเลยลินจือนอเยวียนเสริมคุณวินอทักษะของคุณหมอฉินนั้นช่าง เยี่ยมยอดมันจะไม่เสียไปหน่อยเฮออนที่จะทำให้เขาเป็นแค่หมอ ธรรมดาธรรมดาใช่จริงด้วยผมนี่มันโง่จริงๆผมพูดไม่ชัดเจนเอง ก่อนที่วินอฉางเจียงจะพูดจบมากัวเฉียงก็กลับมาจากการกลิ้ง และคลานเข้ามาจางเทียนเหอไม่ใช่หมอของโรงพยาบาลเจียงหนานแต่มากัวเฉียงเป็นดังนั้นเขาไม่สามารถจะออกไปไหนเหมือนกับที่จาง เทียนเหอทำเขาต้องอาศัยอยู่ในโรงพยาบาลแห่งนี้ ค่ะผู้อำนวยการก่อนที่มากัวเฉียงจะพูดจบวินอฉางเจียงพูดกับเขาอย่างไร ความรู้สึกอย่ามาเรียกฉันว่าผู้อำนวยจากนี้ไปแกไม่ใช่ หมอประจำโรงพยาบาลนี้อีกต่อไปแกโดนไล่ออก ผู้อำนวยการได้โปรดอย่าทำเช่นนั้นผมขอโอกาสอีกครั้ง อัญญประกาศเดี่ยวมากัวเฉียงวิงวอนวินอฉางเจียงแต่เขาไม่แม้แต่จะมองมาเลย แม้แต่น้อยเขาหันไปที่ฉินห้าวตงด้วยรอยยิ้มและพูดว่าเสี่ยว ฉินตราบใดที่คุณต้องการที่จะทำงานที่นี่คุณสามารถมาแทนที่ มากัวเฉียงในฐานะอาจารย์หมอที่ปรึกษาได้มากัวเฉียงดูเศร้าหมองเขาไม่คาดว่าเขาจะสูญเสียตำแหน่งงอ ให้กับฉินห้าวตงเร็วขนาดนี้สิ่งที่เขาได้รับมาอย่างยากลำบากมา ตลอดหลายปีหากเขาคาดถึงเรื่องนี้ได้เขาก็คงจะไม่ไปหา ผู้อำนวยการแล้วบ่นกับเขาหรอกตอนนี้เขาก็คงต้องกลับบ้าน ไป อย่างไรก็ตามตำแหน่งงอก่อนหน้าที่ในฐานะอาจารย์หมอที่ปรึกษา ในสายตาของหมากัวเฉียงไม่ได้อยู่ในสายตาของฉินห้าวตงเลย แม้แต่น้อยฉินห้าวตงต้องที่จะทำให้การแพทย์แผนจีนก้าวหน้า ดังนั้นเขาจึงไม่ต้องการที่จะทำงานในตำแหน่งงออาจารย์หมอที่ปรึกษาในโรงพยาบาลแห่งนี้ ขอบคุณผู้อำนวยการวินอแต่ผมยังเรียนไม่จบดังนั้นผมจึง ไม่ได้วางแผนที่จะทำงานตอนนี้ หา วินอฉางเจียงไม่ได้คาดว่าคำตอบของเขาจะกล่าวออกมา เร็วขนาดนี้เสี่ยวฉินโปรดคิดใหม่อีกทีถ้าเพราะว่าอนุปริญญา ของคุณผมสามารถจัดการเป็นกรณีพิเศษได้ ไม่ล่ะครับผมไม่อยากทำงานตอนนี้ ฉินห้าวตงปฏิเสธอีกครั้งโดยปราศจากความลังเล วินอฉางเจียงพยักหัวด้วยความเสียดาย เขาตระหนักถึงคุณค่าของ ทักษะทางการแพทย์ของฉินห้าวตงได้เป็นอย่างดี หากเขามีฉิน ห้าวตงอยู่ในโรงพยาบาลแห่งนี้แล้วก็อนาคตของโรงพยาบาล เจียงหนานต้องรุ่งเรืองแน่นอนอย่างไรก็ตามฉินห้าวตงไม่ยอมรับข้อเสนอของเขาเลย ยอมแพ้ไปซะ ไม่ต้องอยู่นี่อีกต่อไปกลับไปพร้อมกับความอับอายของตัวเองเลย วินอฉางเจียงหันกลับไปและใส่ความโมโหไปที่หมากัวเฉียงจับ โยนเขาออกจากโรงพยาบาลและจัดแจงให้คนนำหลินโม่โม่ไป ที่ห้อง VIP ก่อนจะเดินออกไป ในเวลานี้เป็นเวลา4 ทุ่มถังถังหาวอย่างต่อเนื่องเห็นได้ชัดว่าเธอ ง่วงนอนลินจือเยวียนจึงพูดขึ้นคุณหมอฉินผมจะพาถังถังไปพักผ่อน ได้โปรดดูแลโม่โม่ด้วยนะครับขอบคุณครับฉินห้าวตงตอบไม่เป็นไรครับพักผ่อนเลยนะผมจะดูแลคุณ ลินเอง